สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ มาพบกับ ครู Mengtian อีกแล้วนะในรายการคุยกับครูเทียนนะครับ หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา นักเรียนเป็นยังไงบ้างครับ กับการเรียน ผ่าน Google Classroom ของครู หวังว่านักเรียนคงจะมีความสุขนะครับ แล้วก็ คงจะได้รับความรู้นะและความสนุกสนานเพลิดเพลินไปในตัวนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ การเรียนการสอนของเรานะครับ จะเข้าสู่บทเรียนนะครับ เกี่ยวกับการ วิชาวิทยาการการคำนวณนะครับ โดยจะใช้โปรแกรม Scratch นะครับ นะเข้ามา ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ ในการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ในการ สร้างนะครับผลงาน นะโดยผ่านโปรแกรม Scratch นะครับให้นักเรียนนั้นเรียนรู้ในเรื่องของ coding นะครับจะเป็น ประเภทบล็อกโปรแกรม นะครับ programming ก็คือคำสั่งจะเป็นบล็อกคำสั่งต่างๆเข้ามานะครับ อันนี้รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรก็ให้นักเรียนนั้นเข้าไปใน บทเรียนของนักเรียนได้นะครับนะครูมีตัวอย่างให้นะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ นักเรียนก็เข้าไป Google Classroom เหมือนเดิมนะครับ เลือกชั้นสมมติว่าอยู่ป .5 แล้วกันนะครับ ปึ๊บนะครับ จะมีในเรื่องของ coding coding คืออะไรนะครับ จะเริ่มตั้งแต่เรื่อง coding คืออะไร แล้วก็โปรแกรม Scratch คืออะไรนะครับ ใน เนื้อหานะครับ เกี่ยวกับ coding คืออะไรก็จะมีทั้งในเรื่องของ ความรู้นะครับ ผ่านจาก คลิปของ YouTube นะครับ สั้นๆนะครับครูจะไม่เน้นคลิปยาวๆ เพราะว่ามันน่าเบื่อ แล้วก็ พยายามจะหาเป็นแอนิเมชัน นะครับ ให้นักเรียนได้ดูมันจะได้ดูแล้วเพลิดเพลินนะครับ ดีกว่าเห็นหน้าครูแล้วก็พูดพ่นใส่น้ำลายแล้วมันน่าเบื่อนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้รับความรู้แล้วก็นักเรียนก็เข้าไปนะครับทำแบบฝึกนะครับ โดย จะเป็นในแบบฝึกของในรูปแบบของเกมนะครับ Word Wall Kahoot นะครับ แล้วก็ต่างๆนะครับนะแล้ว ในบทเรียนของ Scratch ในครั้งนี้นะครับนะ จะมีการรวมนะครับ3ชั้นเข้ามาด้วยกันก็คือป .4 ป .5 ป .6 เลยนะครับ นะบทเรียนที่แล้วจะแยกนะครับ จะแยกว่า ห้องใครห้องมันแต่ Coding นะครับ Scratch ตัวนี้นะครับจะให้นักเรียนนั้นได้เรียนทั้ง 3 ชั้นปีก็คือป .4 ป .5 ป .6 พร้อมกันเลยนะครับ นักเรียนที่ยังไม่เคยเรียน นักเรียนก็ สามารถได้ที่จะได้ศึกษาเรียนรู้นะครับความรู้ใหม่ๆนะครับสำหรับนักเรียนที่เคยผ่านมาแล้วก็เหมือนว่าเราได้กลับไปทบทวนเนื้อหาเดิมๆนะครับแล้วก็เพื่อที่จะไปต่อยอดในอนาคตนะครับอันนี้นะครับครูก็ฝากนะครับให้นักเรียนนั้นได้เข้าไปใช้นะครับการเรียนรู้นะครับ coding ผ่าน Google Classroom นะครับสำหรับงานเดิมครั้งที่แล้วนะครับ งานเดิมครั้งที่แล้ว เดี๋ยวดูหน่อยนะว่าครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วจะมีเรื่องของ นะครับ ให้นักเรียนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครูกำลังหาอยู่ นะครับ ให้นักเรียนอ่านคำพื้นฐานนะครับคำพื้นฐานก็คือให้นักเรียนนั้นเข้าไปดูคำพื้นฐาน นะ ในลิงก์ที่ครูแปะเอาไว้นะครับ นะครับ นะมีให้1 2 3 4 5 10 คำนะครับอ่านโดยเด็กชายเด็กหญิงอะไรนะครับให้นักเรียนนั้น ฝึกอ่านนะครับคำทั้ง10คำนี้เสร็จแล้วให้นักเรียนนั้นอัดคลิปนะครับการอ่านของนักเรียนส่งแนบไฟล์มาให้ครูนะครับอย่างตัวอย่างต่อไปนี้อันนี้เป็นผลงานของเพื่อนเรานะครับ เดี๋ยวดูโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตมันช้านะครับ
3
กฎหมายกรรโชก กตัญญู กัน กบในกะลาครอบ กรรม กบเลือกนาย กรรมสิทธิ์ กรณี กร่อน
3
กฎหมาย
นะครับอันนี้ก็จะเป็นการอ่านนะครับคำพื้นฐานนะอย่างเด็กหญิงจิราพรนี่10คำอ่านได้9คำเพราะคำสุดท้ายเนี่ยนะครับอ่านผิดนะครับ ก็ แล้วก็นักเรียนก็โพสต์ใส่งานมานะครับครูก็จะให้คะแนนหรือว่า อ่านไปผิด1คำนะครับ จาก5ก็เหลือ4อย่างเงี้ยนะครับแล้วครูก็ส่งคืนไป นะครับส่งคืนคะแนนไปก็ไปดูที่อะไรครับ ครูอาจจะให้ความคิด เก่งมาก ครั้งหน้า อ่านให้ ถูก ต้อง นะครับทั้งหมด นะครับ แล้วก็ส่งคืน ปึ๊บ นักเรียนก็จะได้รับคะแนนกลับไปนะครับไปเปิดใน อีเมลของนักเรียนนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้อ่านคำพื้นฐานแล้วนะครับงานชิ้นต่อไปก็คือเขียนคำศัพท์นะครับเขียนคำศัพท์ก็ให้นักเรียนทำไมครับเขียนใส่สมุดนะครับเขียนใส่สมุดแล้วก็ส่งให้ครู นะครับถ่ายรูปนะครับ อันนี้เด็กหญิงจิรพรเช่นเดิมนะครับ คนเดิม แล้วก็ นะครับ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมานะครับ ครูก็ให้คะแนนไป5คะแนนส่งคือ เข้าไปดูคะแนนที่อีเมลนะครับจะส่งคะแนนกลับไปที่อีเมล นะครับ นักเรียนก็ไปดูคะแนนได้ นะครับ ไม่ยากนะครับนั้น2งานชิ้นนี้นะครับก็ให้นักเรียนนั้นได้ส่งด้วยนะครับแล้วก็พร้อมกับบทเรียนใหม่ในอาทิตย์นี้ก็คือการเรียนรู้ เรื่องของ coding นะโปรแกรม Scratch นะครับ นั้นถ้านักเรียนมี ข้อสงสัยอะไร อีกอย่างหนึ่งลืมก่อนนะครับครูลืมก่อนที่จะ จบนะครับก็คือ คะแนนนะครับคะแนนของครู นะครับในส่วนของ coding เนี่ย ที่ครูจะบอกว่ารวมทั้ง3ห้องเนี่ยนะครับเป็นแบบไหน นะครับ จะดู ตอนนี้เข้ามา3คนนะครับเข้ามา3คน นะมีจิราพรได้คะแนนต้อง27แน่นะครับเรื่องของ coding นะครับ แล้วก็55นี่ไม่รู้เป็นใครนะครับ นะเขียนชื่อจริงนะครับนะมาหน่อย เพราะกูไม่รู้ว่า55คือใครแล้วก็สุธาสินีเข้ามา12นะครับดังนั้น นะให้นักเรียน นะครับที่เหลือนะครับเข้าไปใช้ด้วยนะครับ งานชิ้นต่อไป Scratch นะครับ Scratch ก็มี นะครับ นะ ในหน่วยนี้นะครับ หน่วยนี้ Scratch นะครับ นะครับ ก็ เลือกคำตอบนะครับมี4ตัวเลือกเลือกคำตอบซะ นะครับว่านักเรียนนั้นเลือก ถูกหรือผิดนะครับนะ พร้อมกับแข่งกับเวลาด้วยนะครับเวลามันก็จะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นหวังว่านักเรียนนะครับคงจะเข้าไปใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับนักเรียนมีอะไรสงสัยนะครับ ส่งคำถามให้ครูได้นะว่า มีเกิดปัญหาอย่างนี้หรือมีข้อสงสัยอย่างนี้จะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวครู Mengtian จะหาเวลาว่างๆมาตอบให้นะครับนั้นหวังว่านักเรียนคงจะสนุกกับบทเรียนใหม่นะครับที่ครูให้ไปนะครับนั้นเจอกันข้างหน้าครับสวัสดีครับ